สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับติ๊ก Miss and Mrs. Brown Channel นะคะ เมนูขนมวันนี้ค่ะ ติ๊กจะมาทำทอฟฟี่เค้กค่ะ เริ่มจากการทำเค้กก่อนเลยนะคะ เราจะเริ่มนะคะผสมไขมันกับแป้งก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะ ติ๊กใช้ไข่แดง 3 ฟองนะคะ เป็นไข่เบอร์ 2 ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลย ตีไข่นะคะ ให้ขึ้นเป็นครีม ให้ได้เนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นำกาแฟค่ะ มาผสมกับนมค่ะ คนให้ผงกาแฟละลายนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำเนยละลายนะคะ อุณหภูมิอุ่นหน่อยก็ดีค่ะ เทลงไปเลย แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ใส่วานิลาสกัดค่ะ กาแฟสกัดนะคะ แล้วผสมพอเข้ากันค่ะ ร่อนแป้งค่ะ ผงโกโก้ ผงฟู และเกลือค่ะ จากนั้นนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันจนไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งค่ะ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำเมอแรงกันต่อค่ะ ตีไข่ขาวนะคะ ด้วยสปีด 2 ค่ะ ให้ขึ้นเป็นฟองหยาบค่ะ ใส่ครีมออฟทาทาลงไป แล้วตีต่อจนไข่ขาวขึ้นเป็นฟองละเอียดค่ะ ทยอยแบ่งใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนไข่มีลักษณะขึ้นเป็นครีมที่เงานะคะ มีความเนียนละเอียด ตีจนถึงจุด firm peak แบบนี้ค่ะ นำเมอแรงที่ได้ค่ะ แบ่งผสม 3 ส่วนค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ตะล่อมต่อ 10-15 รอบนะคะ ให้เนื้อเนียนขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะ เท batter ลงพิมพ์ค่ะ ติ๊กใช้พิมพ์สี่เหลี่ยม 8x8 นิ้วนะคะ ค่อยๆเทลงอย่างช้าๆนะคะ จะช่วยตัดฟองอากาศใหญ่ๆได้ค่ะ กระแทกพิมพ์ค่ะ วันนี้ติ๊กไม่ได้ใช้ไม้จิ้มฟันตัดฟองอากาศเหมือนทุกทีนะคะ ก็เลยกระแทกพิมพ์เยอะหน่อยค่ะ แล้วเรานำไปเข้าอบกันค่ะ ติ๊กวอร์มเตาอบนะคะใช้ไฟบนล่างค่ะ 150 องศา จากนั้นก็นำเค้กเข้าอบนะคะ ก็ปรับไฟเป็น 180 องศาเลยค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 15-20 นาที อบเสร็จแล้วค่ะ ติ๊กใช้เวลาอบ 18 นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ กระแทกพิมพ์ 3 ครั้งค่ะ เราจะคว่ำเค้กบนตะแกรงนะคะ และพักทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ จนกว่าจะนำมาใช้ราดซอสค่ะ ถัดมาค่ะ เราจะมาทำซอสทอฟฟี่นะคะ ติ๊กจะทำคาราเมลก่อนนะคะ โดยการนำน้ำตาลทรายค่ะ กริลบนกระทะจนกว่าน้ำตาลจะละลายเป็นคาราเมลค่ะ นำกระทะนะคะ ตั้งเตาใช้ไฟปานกลางค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ รอจนกว่าน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นสีคาราเมลแล้วถึงจะคนค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีหมดแล้วนะคะ ก็ปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้คาราเมลแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๊กพักไว้ก่อนค่ะ มาผสมตัวซอสกันต่อค่ะ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ และนมสด ติ๊กนำไปเวฟให้ร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันที่จริงนะคะ ควรจะใส่เนยลงไปด้วยนะคะ แล้วนำไปเวฟพร้อมกันค่ะ แต่ในคลิปติ๊กลืมนะคะ ก็เลยมาใส่ที่หลังแทน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครลืมเหมือนติ๊กก็ ค่อยใส่เนยลงไปทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เนยละลายเข้ากันค่ะ ใส่กาแฟค่ะ เกลือนะคะ แป้งเค้ก แล้วก็คนค่ะ ให้แป้งละลายเกือบหมดค่ะ จากนั้นก็เทส่วนผสมนะคะ ประมาณ 1/3 นะคะ ลงไปในคาราเมล แล้วรีบคนเร็วๆเลยค่ะ ให้เข้ากัน เทวิปส่วนที่เหลือนะคะ แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ ลงไปคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ติ๊กก็จะนำไปตั้งเตากวนซอสอีกรอบค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางแรง กวนจนแป้งเริ่มสุกค่ะ ซอสจะมีความข้นนะคะ เห็นเป็นรอยตะกร้อและก้นกระทะที่ชัดเจนค่ะ เนื้อซอสจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ปิดเตาค่ะ ซอสทอฟฟี่ของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะข้นหนืดแบบนี้เลยนะคะ ใส่อัลมอนด์ลงไปค่ะ ควรอบถั่วให้สุกกรอบนะคะ ก่อนนำมาใช้ค่ะ เราก็คลุกนะคะ ตัวอัลมอนด์กับซอสให้พอเข้ากันค่ะ ถัดมาค่ะ นำเค้กที่เราพักเอาไว้นะคะ หงายขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาซอสนะคะ ราดลงบนเค้กนะคะ แล้วก็ปาดตัวซอสให้ทั่วพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำไปเข้าอบอีกรอบค่ะ โดยการอบรอบนี้นะคะ ติ๊กจะวางแก้วน้ำนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็วางไว้ที่เทรด้านล่างเตาของติ๊กนะคะ ส่วนเค้กนะคะ ติ๊กวางไว้ชั้นบนนะคะ ใกล้ขดลวดด้านบนนะคะ อบไฟบนอย่างเดียวค่ะ 200 องศาค่ะ เป็นเวลา 5 นาที เตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ปรับใช้ตามความเหมาะสมค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ หน้าก็จะแห้งและมีสีที่เข้มขึ้นค่ะ พักทิ้งนะคะ ให้ตัว ทอฟฟี่นะคะ ด้านบนเนี่ยนะคะ เย็นตัวลงก่อนตัดค่ะ ติ๊กนำไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากตัวซอสคาราเมลเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็เอาออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ